สวัสดีครับ มา เรามาต่อกันดีกว่า story ยี่สิบขีดสามครับ ลุย
体が冷めてしまうわ。
มาเก็บแกลเลอรี่แล้วครับ ยี่สิบขีดสามก็จะเป็นตัวบอสรองหรือเปล่า เราไม่รู้ว่าจะต้องดูว่ามีบอสรองไหมนะ ไอ้สองตัวแรกก็เป็นบอสใหญ่ทั้งสองตัวเนาะ อันนี้จะเป็นบอสอะไรมาดูกันครับ
仕事
ตื่นเต้นกับเนื้อเรื่องสุดๆตอนนี้
さあ、プレイヤーさん。
มันถึงขั้นนี้แล้ว โปรแกรมทำลาย robot น่าอยู่ข้างหน้านี้
ふむふむ。
มา
張り切っていきましょう。
แล้วอันไหนล่ะ อ๋อ อันนี้ ก็คือซ้ายขวาซ้ายขวาล่างบนนะครับ โอ้โห ตัวโหดด้วย
えっと、え？ああ、好きにさせてもらおう。
ควบคุม บี บี ที่ฉันได้กัดก่อนไปปรากฏหน้าพวกเพอครับผม
もちろん。えー、
อ่า ก็คือพยายามเรียกตัวเก่งๆออกมานะครับ ไม่รู้อีกสามตัวจะตัวอะไรนะ
いや、えー、
อย่าบอกนะอีกสามตัวคือไอ้สามตัวของ Angel Pitel พวกแองจี้พวกนั้น ไหนปืนยิงไง อ๋อ ปืนเป็นแบบปืนใหญ่ครับผม แต่ปืนใหญ่น้ำแข็งนะฮะ อ๋อ และอันนี้ล่ะ โอ้นี่ก็ปืนใหญ่อีก โอ้ คือ คือการสุ่มได้แต่ปืนใหญ่นี่มันเศร้าจริงๆนะเนี่ย แล้วยิงได้แค่เจ็ดนัด อันนี้ยิงได้สามสิบ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นสเกลเดียวกันกับตัวของไอ้ปืนม่วงอ่ะ ปืนครบพิเศษนะครับ อืม อึดจริง อึดจริง คือจริงไม่ได้อึดมากหรอก เราเอาอาวุธไม่ดีมาด้วยแหละ นี่ฮะ ยิงไปเถอะครับ เป็นชาเลย สี่หมื่นห้าครับ แต่ผมใช้อันนั้นมันยิงเท่าไหร่ล่ะ แสน อ๋อ มันกระสุนมันช้ากว่าก็ยิงแรงขึ้น แต่ระหว่างยิงนี้ได้ได้ทีละแสนกับยิงเจ็ดนัดหมด สี่หมื่นห้า สามสิบนัดเหรอ ก็น่าจะแรงกว่านะ เพราะแสนสองใช่ไหมตีแสนสองก็คือยี่สิบเอ็ดนัดเอง ในแง่ศักยภาพแล้วปืนนี้ดีกว่า เพราะว่าถึงจะยิงเบากว่า แต่ก็ได้ประโยชน์มากกว่า อืม ถ้าไม่ตายเราก็ยังแรงอยู่นะ ก็คือประมาณครึ่งหลอดนะครับ ศัตรูเก่งแค่ไหนก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอก เพราะเราฮิวได้ คือเราแค่หลบกระสุน damage ให้ให้เกินหกวิได้เราก็ชนะแล้วครับ เพราะเราก็ฮิวได้ตลอดฮะ แต่การยิงมันไม่เข้าเนี่ยน่าเบื่อตรงนี้แหละครับ แต่คุณทำอะไรผมไม่ได้หรอก แต่ถ้าเอาแบบว่า no damage อะยากจริงฮะ ตูม ตูม จบแล้ว เชชนะแล้วอืดหน่อยนะครับผม แต่ก็ชนะได้นะครับ กินเวลาเป็นนาทีเลย เคลียร์เลือดเต็มด้วย พวกเราเอาชนะโปรแกรมทำลายระบบได้แล้วได้ใช่เราใช่ไหมผู้เล่น ไม่จบล็อก เหลือตั้งสามอันแน่
何よ。好きにさせてもらうわ。
เนื้อเพลงก็เพลงก็ดุเดือดจุดจบเรื่องราวนะครับ จะจบอย่างนี้จริงๆหรือเปล่านะครับผมแต่ stage มายี่สิบก็คือไกลมากพอแล้วล่ะสำหรับเกม มือถือนะครับผมควรจะไปขึ้นเนื้อเรื่องใหม่หรืออะไรสักอย่างได้แล้วนะครับ อ่าแล้วก็ถือว่า story เกมมาประมาณสามปีแล้วได้เนื้อเรื่องที่จบอ่ะผมว่าก็กำลังดีนะ ผู้พัฒนาเกมก็คงได้กำไรไปเยอะแล้วล่ะครับแต่อย่างนี้เป็นยังไงต่อเราต้องมาติดตามกันต่อว่าตัวเกมจะพัฒนาอะไรต่อได้อีกหรือเปล่านะครับในเนื้อเรื่องในโหมดพิเศษหรืออะไรก็ตามนะครับผมมาลุ้นกันดีกว่า จบแล้วนะครับผมก็ ไม่มีอะไรฮะ story เพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับผมก็รออัปเดตต่อไปนะครับคิดว่าในเดือนหน้านะน่าจะมีการอัปเดต ยี่สิบขีดสี่ ยี่สิบขีดห้า และ ยี่สิบขีดหก อีกทีนึงนะครับจนครบน่าจะอีกสักสามเดือนแหละ ผมคิดว่าเมษาน่าจะรู้รู้กันว่า ฉากจบคืออะไรนะครับผม จบจริงหรือจบไม่จริงหรือจบหลอกหรือยังไง มาติดตามชมและลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันครับ